เอาละครับ สวัสดีครับทุกๆคนยังอยู่กับผม Coolerist จาก Joystick และวิดีโอ gameplay ของ Rainbow Six Siege นะครับ วันนี้ผมเอาไฮไลท์ สองเกมมาฝากด้วยกันนะฮะ เกมแรกนี้จะเป็นเกมที่ผมเล่นเป็นกัปปิเตานะครับ กัปปิเตาเป็นตัวละครตัวใหม่ ของ Rainbow Six Siege ซึ่งมาใน ซีซั่นสามนะครับสำหรับใครที่ซื้อ season pass ก็จะได้เล่นตัวนี้ก่อนชาวบ้านเขา เจ็ด วัน มันออกมานานแล้วล่ะ เป็นตัวที่ออกมาพร้อมคู่กับกาเวียร่านะครับผมก็เป็น หน่วย ซี ที ยู Counter Terrorist Unit ของ บราซิล ประเทศบราซิลนะครับโบเป้จะมี สัญลักษณ์อยู่ที่แขน เหมือนกับชื่อหน่วยอะโบเป้นะครับ ถ้าสนใจก็ไปวิกิพีเดียกันดู ความสามารถของตัวละครตัวนี้ ก็คือจะมีธนูครับคันไม่เขาเรียกว่าอะไร หน้าไม้ไม่ใช่ธนู คันธนูที่มีกระสุนไฟ และกระสุนควันสองอย่าง ในตัวนะครับผม ถือว่าเป็น ตัวละครตัวที่มีความสามารถคล้ายๆกับตัว smoke ของทีมรับนะครับผม แล้วเกมนี้เป็นเกมที่ผมใช้ตัวกัปปิเตาได้เต็มประสิทธิภาพมาก ก็เลยเอามาโชว์กันนะ เกมไหนเล่นกากาก็จะไม่เอาให้ดูนะครับ ก็จะเอาแต่เกมที่มีคุณภาพมาให้ดูกันนะครับ แต่ตอนนี้กำลังจะเตรียมปีนขึ้นหน้าอ่าหน้า เขาเรียกว่าอะไรกำลังมองไปยังห้องที่ภารกิจ เพราะภารกิจอันนี้คือภารกิจช่วยตัวประกันนะครับผม หน้าต่างเปิดแล้วแอชยิงเปิดให้ แต่ยังไม่แน่ใจว่าข้างในมีอะไรบ้าง เราก็เลยต้องขึ้นไปด้านบนครับ เพื่อหาวิวที่ดีกว่า นะครับ มองจากหลังคาลงไป ไม่เห็นอะไรเท่าไหร่ ผมไม่แน่ใจว่ามีใครซ่อนอยู่ตรงไหนบ้าง ก็เลยตัดสินใจใช้กล้องครับ อันนี้ <laughs> เสียวสันหลังกลัวจะมีใครมาตุ๋ยนะตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่เขาตุ๋ยเป็นเหลี่ยมตุ๋ยกัน อ่า ผมก็เลยตัดสินใจครับ โยนกล้องออกไปครับ หลังจากที่มั่นใจว่าไม่น่าจะมีใครอยู่แล้วนะฮะ พอเมื่อผมโยนกล้องเข้าไปปุ๊บ เห็นขาเลย ซุ่มอยู่ตรงนั้นอยู่ในเหลี่ยมนั้น ผมเลือกใช้ธนูไฟในสถานการณ์นี้ครับ ยิงเข้าไปปุ๊บ ธนูไฟเผาพลึบพลึบตายเลยครับ สังเกตว่า damage สูงมากนะฮะ แต่ระยะมันค่อนข้างจะแคบนะครับ ใช้ได้ในมุมจำกัด ธนูไฟนี้สังเกตว่าไม่ทำลายกล้องโดรนของผมด้วยนะฮะ หลังจากฆ่าไปแล้วก็ใช้กล้องโดรนสำรวจ ปรากฏว่าเจออีกตัวหนึ่งอยู่ข้างใน อ่า ทีนี้ก็ สถานการณ์ก็เลยลังเลว่าผมควรจะกระโจนเข้าไปเลยไหม จริงๆ ยืนอยู่ตรงนี้นานๆ แบบที่ผมทำเนี้ยมันเสียเปรียบนะ นี่เข้ามาชะเง้อนึกว่าจะยังอยู่ที่เดิมปรากฏไม่อยู่แล้วนะ ก็จริงๆ ลังเลอยู่สักพักหนึ่งตรงนี้เสียเปรียบเล็กน้อย แต่ตัดสินใจเปลี่ยนใช้ธนู ควันครับ ลูกดอกควัน ซึ่งทำให้เกิดควันเหมือน smoke grenade นะครับ แต่มันจะยิงเร็วกว่าแล้วก็ไม่ค่อยเคลี้ยงพลาดเท่าไหร่ เพราะมันจะแม่นยำ แล้วก็เข้ามาเพื่อชิงตัวประกัน แต่เห็นศัตรูก่อนแล้วเล็งยิงอย่างรวดเร็วโชคดีมากนะฮะ ช็อตนี้คือฟุกยิง
Move out.
เขาตายก่อน แล้วก็ ลากตัวประกันพาหนีได้อย่างสวัสดิภาพปลอดภัย พาทีมเก็บชัยชนะได้อย่างเท่เลยทีเดียวในแมตช์นี้นะฮะ อันนี้ก็เป็นความสามารถของกัปปิเตานะฮะ ก็อย่างที่ผมบอกว่ามี ความสามารถเป็น ตัว ยิงธนูลูกลูกหน้าไม้ไฟกับลูกหน้าไม้ควันซึ่งผมได้ใช้ทั้งสองอย่างเลยปกติ บางทีส่วนไหนก็จะรีบตายแล้วก็ไม่ทันได้ใช้นะฮะก็เลยไม่มีภาพวิดีโอดีๆ gameplay ดีๆมาให้ดูกันนะครับไม่เป็นไรจบกันไปกับตัวกัปปิเตาตัวแรกไฮไลท์ในเกมที่สองของวิดีโอตัวนี้จะเป็นเกมที่ผมได้เล่นเป็น ตัวอะไรนะ Pulse ครับ ลืมโอเคขออภัยในด่านเก่านะฮะตัว ที่เราคุ้นเคยกันนะฮะ Hereford Base นะครับผมเลือกเป็น Pulse นะครับ Pulse เนี่ย โดยทั่วไปแล้วคนเล่น Pulse เนี่ยจะต้องเล่นเป็นคนที่เล่นแบบ aggressive มากๆ aggressive หมายความว่าอะไรก็คือเหมือนแบบว่าขยันเดินนะครับขยัน ส่องตรวจหาศัตรูค้นหาศัตรูนะครับถึงจะเล่น Pulse ได้เก่งๆคือจริงๆ Pulse มันเล่นได้หลายแนวเล่นแบบอยู่กับที่แล้วก็ซุ่มแล้วก็คอยตรวจหาศัตรูก็ได้พอเจอแล้วค่อยออกไป ออกไปโจมตีแต่ Pulse ที่เดินผมจากประสบการณ์นะผมรู้สึกว่าคนที่เล่น Pulse แบบ aggressive ไม่ใช่แบบอยู่กับที่อะแบบเดินไปเดินมาคอยส่องหาศัตรูคอยบอกตำแหน่งเพื่อนมันมีประโยชน์กว่าหรือจะจริงๆจะเล่นแบบเฝ้าเฝ้าเฝ้า objective ก็ได้ objective เป็นตัวประกัน objective เป็นห้องให้ยึดจุดหรือให้กู้ระเบิดก็แล้วแต่ Pulse ที่อยู่กับ objective ก็ได้แต่ก็อย่างนั้นอย่างที่บอกครับว่าเล่นแบบ aggressive ผมว่ามีประโยชน์สุดอันนี้ผมมัวแต่เสียเวลากับโดรนนะ จริงๆเพื่อนก็เตรียมอะไรกันหมดเรียบร้อยแล้วแล้วก็ ฉากนี้มันก็อยู่บนชั้นสามนี่มันก็ หาเหลี่ยมหาจุดซุ่มยากเหลือเกินนะเลยตัดสินใจฮะทำอะไรไม่ทันแล้วก็เลยอยู่ห้องนี้ฮะเจาะกำแพงเอาไว้เผื่อว่ามีใครโผล่เข้ามาในห้องนี้ นะครับผมสังเกตว่าเวลาเข้าเกมเริ่มแล้วนะฮะจบฉากเตรียมแล้วนี่ผมก็ใช้อุปกรณ์ส่องหาสัญญาณการเต้นของหัวใจนะตามชื่อนะฮะ ว่าถ้ามีศัตรูอยู่ในบริเวณนี้เราก็จะตรวจเจอในทันที ปรากฏว่า
อ่ะ มันไหนกันหมดอ่ะ
ผมไปตรวจเจอ อ้าวมีเพื่อนตายไปซะแล้วฮะมีเพื่อนตายไปหนึ่งคนศัตรูตายไปหนึ่งคน นี่ก็เสียงเคาะมานะครับเสียงเคาะผมก็เลยเอ้ยตรวจเจอโดยบังเอิญ คิดว่าศัตรูอยู่ตรงนี้ถ้ามีถ้ามาหน้าต่างข้างๆผมก็จะอัดลูกซองใส่แต่นี่โดนระเบิดไปแล้วครับ ศัตรูขึ้นมาอยู่บนหลังคาแล้วจากสังเกตจากที่เพื่อนแต้มจุดแดงแล้วก็ผมจับได้ตรงข้างๆนึกว่าลูกซองจะยิงตรงนี้ทะลุแต่ไม่ทะลุครับเลยยิงไม่โดนครับ ยิงไม่โดนผมไม่แน่ใจว่าศัตรูตรงนี้เนี่ยเหลือมีอยู่อีกกี่ตัวอะไรยังไงอ่าเช็คดูเพื่อความแน่ใจเขายิงกันตุบตาตัวอยู่ข้างหน้าแล้วฮะ โอ้มีคนยิง ด้านประตูของผมพังผมไม่สามารถซุ่มอยู่ตรงนี้ได้ละโดนขนาดทั้งซ้ายทั้งขวาซ้ายก็มีรูขวาก็มีรูฮะเลยตัดสินใจฮะ อ่านี่ครับเห็นอยู่ครับ แต่ยิงไม่ทะลุก็เลยตัดสินใจโผล่ออกไปเลยครับ ออกไปแล้วก็ฟุกโชคดีครับเขาไม่ได้เตรียมตัวครับผมเก็บไปหนึ่ง โอ้อยู่กันเต็มเลยครับสามสี่ตัวล่วงไปอีกหนึ่งใช้ในโตตายไปอีกหนึ่งครับแล้วก็ต้องรีบหนีเข้าบ้านครับ reload กระสุนก็ไม่มีฮะ จะปีนเข้าตรงนี้แต่ผมรู้ว่ามีคนตามมาเพราะได้ยินเสียงแล้วหันกลับไปยิงอีกทีได้สามศพครับ ฟุกมากๆฮะไม่แน่ใจว่าจะมีใครตามอีกหรือเปล่ารีบหนีเข้าบ้านดีไม่โดนยิงตายก่อนนี่เป็นการเล่นที่ค่อนข้างจะเสี่ยงมากนะครับผมแต่บังเอิญว่า แมตช์นี้ผมโชคดีได้ผลครับจริงๆแล้วมันไม่ควรจะเป็น <laughs> อีท่านี้เพราะว่าแต่มันก็หลายๆอย่างฮะตรงนั้นเปิดประตูออกไปปีนบันไดขึ้นมาเจอสี่คนพร้อมกันนะฮะโหรอดมาได้นี่ถือว่าเดชะบุญสุดๆแล้วแล้วก็เลยมา เอ่อมองกล้องว่ามีเหตุการณ์อะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างแต่เพื่อนก็เก็บศัตรูตัวสุดท้ายที่เหลืออยู่ไปได้เรียบร้อย จบกันไปฮะก็ถือว่าเป็นพระเอกในแมตช์นี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและพบกันใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ